ครบวงจรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมย่อยจัดงานมหกรรมสินค้าองค์กร
ในขณะที่ผู้บริโภคเกิดความมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยของสินค้านั่นเองครับ ส่งผลให้เกษตรกรสามารถช่วยเหลือตนเองได้แบบค่อยเป็นค่อยไป เป็นวิถีดำเนินการที่เสริมสร้างความแข็งแรง
อำเภอมาจัดแสดง การจำหน่ายภายในงาน มีเป้าหมายผู้จำหน่ายสินค้าจากจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เป็นเกษตรกรผู้ประกอบการจำนวน สามสิบ ราย และกำหนดให้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานมีโชคพลาซ่า อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงระยะรวมเป็นเวลา ห้า วัน ได้เพิ่มช่องทางการจำหน่ายและแสดงผลิตภัณฑ์ สอง เพื่อเป็นช่องทางให้ผู้ผลิตสินค้าเกษตร ที่มีคุณภาพปลอดภัยได้พบกับผู้บริโภคโดยตรง สาม เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่องค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และตลาดเกษตรกร รวมถึงเครือข่าย และ สี่ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพปลอดภัยขององค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน ตลาดเกษตรกร รวมถึงเครือข่าย ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับและน่าเชื่อถือของผู้บริโภคอย่างกว้างขวางต่อไป
ในวันนี้ที่ทางจังหวัดอุตรดิตถ์ได้นำผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางการเกษตรต่างๆมาแสดงนั้น หลงนะหลงกิโลละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่วันนี้มาซื้อที่นี่ก็อยู่ที่ สามร้อย ห้าร้อย เพราะนั้นท่านก็จะได้ ลิ้มลองนะครับราชาทุเรียนนะครับ ที่ขึ้นชื่อนะแล้วก็ได้ จี ไอ มาเรียบร้อยแล้วหลายคนนะดูโลกใน TikTok ขนาดนี้ทุเรียนมีเยอะมากหลายพัน นะแต่อันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งที่เขาขึ้นชาร์ตไว้ ก็คือก้านยาวที่เมืองนนท์กิโลละ ห้าพัน บาท ลูกหนึ่งก็ สองหมื่น นะแต่อันดับสองเนี่ยนะครับมันคือหลงหลิง นะแน่นอนนะครับถ้าหลงหลิงเราใหญ่เท่าทุเรียนก้านยาวอาจจะแพงมากนะฮะแต่ของเราเนี่ย ลูกย่อมลงมานะท่านก็จะได้ลิ้มลองโดยไม่ต้องเสียเงินเป็นหมื่น นะ เสียในราคาหลักร้อยแล้วจะได้ ลิ้มรสชาติทุเรียนที่เขาบอกครีมมี่เป็นยังไง นะครับ ผมดูเสียในราคาหลักร้อยแล้วจะได้ ลิ้มรสชาติทุเรียนที่เขาบอกครีมมี่เป็นยังไง นะครับ ผมดูก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้คนที่ไม่ชอบทานทุเรียน ถึงติดใจหลงเหลงเพราะว่ามัน รสมันซอฟต์นะครับแล้วก็มีความละมุนละไมแล้วก็ทานได้นะโดยไม่ เขาเรียกว่าไม่แพ้กลิ่นนะนะครับ เนื้อทุเรียนจะเขาเรียกเป็นครีมมี่ไม่มีเสี้ยนเลยแล้วก็กลิ่นจะก็จะละมุนละมุน แต่ทีนี้วันนี้ผมเลยเอาหลงหลินมาให้ทาง พี่น้องได้ลองชิมดูว่าของเรานะครับก็ครีมมี่นะขึ้นชื่อเลยว่าครีมมี่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การจัดงานเกษตรดีอุตรดิตถ์มหกรรมสินค้าองค์กรเกษตรกรวิสาหช่องทางการตลาดมากยิ่งขึ้นครับ อย่างที่ท่านผู้ว่าได้บอกไปนี่คือหนังตัวอย่างครับของจริง สิบสาม มิถุนายนนะฮะ เป็นภาพที่งดงามเป็นอย่างยิ่งสมัครแข่งขันนะครับวันนี้ฟรีนะ อ่าแล้วเดี๋ยวได้ทุเรียนหลงลับแลไปอีกหนึ่งลูกเอาละครับมาดูกันครับตอนนี้ใครใครไปเยอะ เลยนะครับในช่วงเวลานี้ครับเป็นขวัญกำลังใจให้ใครชื่อสินค้าของผู้ปีผู้ประกอบการผู้เดินทาง อยู่ด้วยกันที่ตลอดทั้งห้าพื้นเมือง นะครับแล้วก็มี ที่อยากที่ มีโชคพลาซ่าแห่งนี้